สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับกยท.ก็ได้เดินหน้าโครงการทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับบุตรของเกษตรกรชาวสวนยางต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะคะจำนวนสิบทุนรวมสี่ล้านบาทหวังช่วยสร้างนวัตกรรมพัฒนายางพารายั่งยืนรายละเอียดจะมีอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะนายสุทัศน์นะคะรองผู้ว่าด้านการปฏิบัติการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่ากยท.นะคะได้ดำเนินการโครงการทุนการศึกษาสำหรับบุตรของเกษตรกรชาวสวนยางพาราพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะคะหลังจากประสบผลสำเร็จนะคะในการดำเนินโครงการนำร่องในปี หกสาม ที่ผ่านมาค่ะโดยจะให้ทุนศึกษาระดับปริญญาตรีซึ่งจะต้องเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับยางพารานะคะก็ได้แก่บุตรของเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.จำนวนสิบทุนนะคะต่อเนื่องเป็นเวลาสี่ปีปีละ หนึ่งแสน บาทต่อคนรวมเป็นเงินสี่ล้านบาทนะคะภายใต้การจัดสรรงบประมาณประมาณตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ ห้า ของพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองค่ะการดำเนินโครงการทุนการศึกษาสำหรับบุตรเกษตรกรชาวสวนยางดังกล่าวนะคะเพื่อสร้างบุคลากรในท้องถิ่นที่มาจากบุตรเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรง ให้มีความรู้ความสามารถเรื่องยางพารานะคะซึ่งจะทำให้เกิดแนวคิดร่วมกันในการพัฒนาอาชีพการทำสวนยางและก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับยางพาราให้เพิ่มมากขึ้นช่วยพัฒนาอาชีพการทำสวนยางในอนาคตให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยได้กล่าวนะคะ สำหรับคุณสมบัตินะคะของผู้ที่ขอรับทุนการศึกษานอกจากจะเป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของเกษตรกรชาวสวนยางยกเว้นนะคะบุตรบุญธรรมแล้วจะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีไม่อยู่ระหว่างการถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาไม่อยู่ระหว่างการสมัครขอรับทุนการศึกษาจากหน่วยงานอื่นหรือเคยได้รับทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรีและที่สำคัญนะคะจะได้รับพิจารณาตอบรับเข้าศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่เป็นสถาบันการศึกษาที่กยท.กำหนดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะดังนั้นนะคะบุตรของเกษตรกรชาวสวนยางที่ขอรับทุนการศึกษาจะต้องสอบเข้าเรียนในหลักสูตรสาขาวิชาจากมหาลัยที่กยท.กำหนดไว้ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถสมัครขอรับทุนการศึกษาดังกล่าว นายสุทัศน์นะคะได้กล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนสถาบันการศึกษานะคะ และก็หลักสูตรศึกษาที่กยท.กำหนดก็ได้แก่ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยียาง และก็ฟอริเมอร์นะคะ จำนวน สอง ทุน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยียาง จำนวน สอง ทุนด้วยกันค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีจัดการอุตสาหกรรม วัสดุจำนวน สอง ทุนค่ะ มหาวิทยาลัยบูรพา คณะโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และโซ่อุปทานจำนวน สอง ทุน มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่นะคะ เฉลิมพระเกียรติ สาขาวิชาเกษตรป่าไม้จำนวน หนึ่ง ทุน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน คณะวนศาสตร์ สาขาวนศาสตร์จำนวน หนึ่ง ทุนค่ะ และนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีลูกหลานนะคะ ให้เข้าศึกษาในสาขาวิชาดังกล่าวแล้วมายื่นขอทุนกับการยางแห่งประเทศไทยได้นะคะ ทางนี้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ต้องการให้บุตรขอรับทุนการศึกษา สามารถขอรับสมัครได้ที่การยางแห่งประเทศไทยทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของกยท.ค่ะ และกรอกข้อมูลการสมัครให้เรียบร้อย จากนั้นให้ไปยื่นกยท.เขตจังหวัดสาขานะคะ ตามที่ตั้งสวนยางของผู้ขอรับทุนการศึกษา ซึ่งทางกยท.จะดำเนินการคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุนจากคุณสมบัติตามที่กยท.กำหนดเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ